ขับตรงไปเรื่อยเรื่อย
รู้แบบเด็กๆ สาธุสาธุ ได้ประเด็นเด็กๆก็เลยเอาเด็กๆมาคุย สาธุสาธุ
ใช่เด็กมันไม่มีภาษา
อาต่อ ใจต่อ
ทุกเด็กเนาะ
ครับ
กินยัง
ทุกเด็กอะพี่มันไม่มีภาษามันตื่นรู้มองเห็นแบบไม่มีภาษาอย่างนั้นต่างประเทศเด็กต่างประเทศก็มองตื่นรู้มองเห็นแบบไม่มีภาษาอย่างนั้น ที่เราใช้ชีวิตประจำวันและในความเป็นผู้ใหญ่นี่มันมีภาษา กับไอ้ตัวที่มันไม่มีภาษาสอนอยู่ด้วยเข้าใจไหม มีเด็กกับผู้ใหญ่อยู่ในด้วยในตัวของพวกเราเนี่ย ส่วนเด็กที่ไม่มีภาษาเนี่ยมันเหมือนมนุษย์ถ้ำเลยไงมันไม่มีภาษาไง มันก็มาตื่นรู้มองเห็นอย่างนี้เลยไงเด็กฝรั่งก็เป็นแบบเนี้ย หมูหมากาไก่ก็เป็นแบบเนี้ยมันมีความเป็นผู้ใหญ่มีความตัวรู้กับตัวไม่รู้ไงอวิชชาอยู่ด้วยกันไงแปลว่าอย่างนี้ไง ใช่ไหมล่ะสาธุ ตัวรู้กับตัวไม่รู้อยู่ด้วยกันไงรู้กับไม่รู้อยู่ด้วยกันไงใช่ไหม ตัวเกิดกับตัวไม่เกิดอยู่ด้วยกันไง
มันไม่ได้แยกแยะ ทำตัวแยกแยะ
คือเด็กอะเขายังไม่รู้หรอกพี่ไอดินเขายังไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ใช่
ครับ
ใช่ไหม
ถูก
ไม่ใช่ผู้ผ่านราตรีมายาวใช่ไหม
นั่นแหละก็บอกถึงว่า รู้แบบเด็กๆดู
อ่า
รู้อะไรมันยังไม่รู้อะไรเลยแต่มันไม่ให้ค่าไงเข้าใจปะเด็กๆมันยังไม่ให้ค่าภาษาไงยัง
ก็ยังมี ก็ยังมีความไม่รู้ไงเพราะว่าพอไม่รู้แล้วก็เอามือไปแตะปลั๊กไฟเงี้ยจิ้มปลั๊กั่ไฟ
มันก็ยังไม่รู้ น นแหละ
มือไปเข้ากองไฟเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่รู้ตรงเนี้ย
รู้ซื่อๆอย่างนั้นน่ะ คือการเรียนรู้
ใช่
แต่เรารู้หมดแล้วใช่ไหมน่ะเรารู้หมดแล้วแต่ว่า
นั่นแหละเหมือนอาจารย์จ่อยว่านั่นแหละ
เรารู้แบบ
คือเป็นผู้ใหญ่แล้วได้
ใช่
นั้น
รับการอบรมสั่งสอน
เรารู้แบบผู้ใหญ่แต่ว่า
เด็กเด็กตรัสรู้เรื่องไฟเรียบร้อย
แล้วมันเป็นเด็ก
เด็ก
เลยทีนี้ใช่ไหมอาจารย์จ่อย
นะ
เออ
สัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยเรื่อย
เด็กตรัสรู้เลยนะ
ไม่รู้ยังเป็นเด็กอยู่
ผมถึงขั้นใช้
ยังจะเอามือไปจิ้มอยู่ไง
ผมถึงขั้นใช้ขั้นตรัสรู้เลยนะน้องจ่อย
จิ้มนั่นจิ้มนี่จิ้มเส้นไปเรื่อยอะพี่
คุยเวอร์แม่งเลยอะตรัสรู้เรื่องไฟแบบเงียบๆเลยอะ
เดินไปออกแดดตากแดดมันก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวมันก็ยังไม่เข้าร่มอยู่อะก็มันเป็นเด็กอะใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า
ใช่แต่มันก็ร้อนของมันนะแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงแต่มันร้อนน่ะมันร้อนแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันคือร้อนน่ะมัน
โตเป็นผู้ใหญ่ ความรู้แล้วก็ ยุ่ง
น่ะเห็นไหม
ให้ภาษาไม่ถูกไง
เด็กตรัสรู้เรื่องไฟ
แต่ว่ามันก็
ใช่
เรียบร้อยละทีนี้
ร้อนไงแต่มันก็หลบแดดไงหลบแดดได้ไง
บรรลุเรื่องไฟละ
หลบก็เข้า
ใช่
ทีนี้
ร่มรู้ของมันเองไง <laughs> พอมันร้อนมาอะไรผัสสะมันก็รู้มันก็หลบแดดเมื่อมันร้อนมากๆมันก็หลบแดดมันก็เข้าร่มเห็นไหม แต่มันไม่รู้หรอกคืออะไรนั่นน่ะ <laughs> เราก็ไม่รู้เด็กๆก็ไม่รู้ไง ใช่ไหมแต่นั้นไม่ได้ให้ค่าไม่มีภาษาไง เด็กก็คือเด็กนะ แต่คนไปป้อนภาษาให้ก่อนแล้วนะเริ่มตั้งแต่ขวบนึงก็ป้อนภาษาเข้าไปแล้ว
ไม่รู้แล้ว ผมไม่รู้ก็อยากรู้อยากลองทีเนี้ย ไปลองไปแตะนั่นแตะนี่อยู่อยากจะภาษา
สัญญาณไฟจราจร
อยากจะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ลองเนี่ยลองคานไปมั่งจับเห็นอันนู้นก็เอา
ให้ขับตรงไปเรื่อยเรื่อย
ไม่รู้เลยว่าตรงข้างหน้ามันจะหล่นไม่หล่นไม่รู้แต่กูจะอยากจะไปตรงเนี้ยกูจะกระดึกกระดึกไป นั่นแหละคำว่ารู้แบบเด็กๆสาธุสาธุ
ใครชื่นจอใหญ่เปิดการยืนยันตัวตนด้วย นั่น นั่น แบ่งจอละ
น้องจอยถ้าเปิดจอใหญ่ก็ต้องเปิดกล้องด้วยใช่ไหม
<laughs> อะไรอย่าเห็นขนาดนั้นเหรออย่าเห็นหน้ามาดามจอยเหรอสวยอยู่เหมือนสาวญี่ปุ่นอยู่สวยอยู่
พี่มด คนสวยให้พี่มดคนสวยเปิด
ใช่จะม่ามอยู่ สวยอยู่
ไอ้รูปโปรไฟล์นี่ก็กินขาด ใช่ไหมคุณจอย
อืม จิต
นะคะ
ไฟล์นี่ก็กินขาดแล้ว
ใช่จินตนาการเอา
อ๋อธรรมชาติไง <laughs> หนูชอบธรรมชาติ
<laughs> จินตนาการเอา
จินตนาการเอาดิแล้วก็ปรุงแต่ง
ก็สวยคนละแบบสวยคนละแบบกับอาจารย์มด อย่างน้องจอยกับอย่างอะไรอ่ะพี่ไอดินหน้าตาก็ต่างกันใช่ไหมก็หล่อคนละแบบดูดีคนละ
จราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ว่าสู้พี่มดไม่ได้หรอกพี่มดสวยกว่า
แบบน้องเสียงก็คนละแบบ
เออ
ถ่ายรูปเมื่อ2 เดือนที่แล้วเดี๋ยว หารูป2 เดือนที่แล้วเอา
อันนี้รูปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยรูปตั้งแต่อายุ30
มาใส่อันนี้ดูนะ
ขวบเลยมั้งนี่รูปนี้
อันนี้รูปตั้งแต่อายุ อันนี้เหลือรูปนี้ตั้งแต่ตอนอายุ ดีแล้วมันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก20 กว่าๆนั่นแหละ
อืม
30 กว่าๆเอ้ย20 กว่าๆนั่นแหละ
ต้องเอารูปวันนี้มาใส่ถ่ายรูปวันนี้ขับแท็กซี่ก็ได้อะไรก็ได้
เดี๋ยวจะเอา รูปเมื่อวานเอ้ยเมื่อเดือนที่แล้วให้ถ่ายไว้อยู่
อ๋อ
เดือนที่แล้วถ่าย2 เดือนที่แล้วถ่ายไว้อยู่ เราจะหามันลงอยู่นะมันอยู่ในเครื่อง แต่ที่เอาไปลงคุณแม่
อืม
มันอยู่ที่สัญญานะ
ขอสดของแม่
คุณแม่บอกขอสดเลย
แบบไม่แต่งแอปแม่บอกไม่แต่งแอป
แม่เยา
ใช่
สดสด
อ๋อ
พิมพ์ผิดก็ได้
วัยรุ่นไม่เข้าใจวัยรุ่นบอกขอสด
แม่เยาอาจจะพิมพ์ว่าขอสดๆอะไรเงี้ยก็ได้
ขอหน้าสดเลยลงหน้าสดๆเลย
พิมพ์ใส่สระอูก็ได้ อ่า
ใช่หน้าสด
ใช่ แต่ถ้าเป็นคู่หนุ่มสาวจีบกันเนี่ยนะบอกขอโสดเนี่ยโหมึงไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอกเอ้ยทุกวันนี้ต้องเอาหน้าไอ้นี้บ้าง เอาหน้าจริงหน้าสดมาเดี๋ยวเขาตกใจหมด กลัวกันหมด
สัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ
ไม่ได้นะ
จากนั้น
แบบนี้ใช่ไหมรูปปัจจุบันใช่ไหม ไม่ยาว
ไม่ยาวสวยสุด
อันนี้ก็ไม่นานนะแต่ง
ใช่จ้า
อ๋อ
เอาเดี๋ยวนี้ตอนนี้
แม่ยาวก็พูดไป
เปิดกล้องส
แม่โชว์หิน้าหน่อยแม่โชว์หน้าหน่อย
แหมเปิดกล้องสิ นี่แบบแม่นี่ ของจริง
แพ้เลยใช่ไหม
ธรรมชาติเนี่ยเห็นไหม
ใช่ ของแท้ กินข้าวเพิ่งเสร็จ
แบบธรรมชาติเห็นไหมอ่ะแม่ยาวอ่ะเปล่า
โอ้ ยาวผมก็ไปตอบอยู่ ไลน์อาจารย์จิ๋วอะผมก็นึกว่าสาวที่ไหนมีสองคน
อืม
แม่ยาว
แม่ตุ๊กตาก็แบบ
ที่แท้ไม่ยาวนี่เอง
ใช่แม่ยาว
รูปแม่นั้นก็ หลายปีแล้วอันนั้นนะ5 ปีนะ ก่อนโควิด ก่อนโควิด
แม่ยาว
นึกว่าสาวที่ไหน
ดูเด็กกัน
จ้าจ้า
เด็ก
กดออดมา
มี
<laughs> แม่ตุ๊กตาจะไปพรุ่งนี้แล้วเด้อ
แม่ลูกตาโชว์โชว์
ไปวันไหนอ่ะ
ไปพรุ่งนี้
เหรอ
เพราะว่า มันจะได้สัก4 วัน
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้าโชคดีปีใหม่จ้าคุณแม่
ไปได้ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ จ้ะ
ได้อยู่
จ้า
เปลี่ยนเป็นเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แหละเพราะว่า มันได้หลายวันหน่อย
จ้าโชคดีปีใหม่
ได้ได้ได้
เพราะว่า
จ้าคุณแม่